ปัญหาก็คือเราอ่ะไม่ได้มีรถแบบมากพอที่จะขนแบบพวกแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าอุปกรณ์ใหญ่ๆได้นะคะจนได้มาเจอ 360TRUCK คือมันสามารถติดตามสถานะทุกอย่างอะได้หมดเลยทั้งทะเบียนทั้งคนขับอะไรพวกนี้ค่ะรู้สึกว่ามัน manage เวลาหรือว่าจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างง่าย ค่ะพลอยนะคะจากบริษัท Aunitech ค่ะก็บริษัท Aunitech ของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟนะคะเราดูแลระบบไฟตั้งแต่บ้านโรงงานรถยนต์ไฟฟ้านะคะรวมถึงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ ค่ะก็ของพลอยเนี่ยด้วยความที่บริษัทของพลอยเนาะเราทำงานแบบทั้งโซลาร์เซลล์ทำระบบไฟหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาก็คือเราอ่ะไม่ได้มีรถแบบมากพอที่จะขนแบบพวกแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าอุปกรณ์ใหญ่ๆได้นะคะเราก็เลยต้องแบบว่าเหมือนพยายามหาขนส่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้มาเจอ 360TRUCK เนี้ยค่ะ ค่ะก็ที่รู้จัก 360อะนะคะก็คือแบบ search ตามอินเทอร์เน็ตเลยค่ะแล้วก็แบบเจอบน Facebook ด้วยแล้วก็ได้ลองไปดูรีวิวมาบ้างนะคะก็เลยตัดสินใจเลือกใช้แบบตัว 360 ค่ะก็คือรู้สึกว่าอย่างแรกเลยแอปมันใช้งานค่อนข้างง่ายค่ะคือมันสามารถติดตามสถานะทุกอย่างอะได้หมดเลยทั้งทะเบียนทั้งคนขับอะไรพวกนี้ค่ะรู้สึกว่ามัน manage เวลาหรือว่าจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาแบบค่อนข้างถูกด้วยค่ะอันนี้ ค่ะก็หลังจากที่ใช้บริการ 360TRUCK ไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าแบบประทับใจมากๆอะนะคะคืออย่างที่พลอยบอกเลยคือมันใช้งานง่ายแล้วก็แบบทุกอย่างมันดูแบบได้ real time หมดเลยพลอยจัดการเวลาได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างปลอดภัยด้วยเนาะมีการแบบว่าเหมือนคุ้มครองพวกสินค้าอะไรแบบนี้ด้วยค่ะค่อนข้างประทับใจมากค่ะ สำหรับลูกค้าที่แบบกำลังดูตัวคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะของ 360 เนี่ยก็อยากขอฝากแอป 360 ด้วยนะคะก็คือใครที่กำลังแบบหารถขนส่งที่แบบราคาถูกด้วยแล้วก็ปลอดภัยติดตามสถานะได้ง่ายเนี่ยพลอยก็แนะนำ 360 เลยนะคะเพราะว่าใช้แล้วก็แบบ work แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครที่สนใจระบบไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะระบบไฟบ้านโรงงาน EV Charger นะคะแล้วก็พวกโซลาร์เซลล์เนี่ยหากสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ทางพลอยโดยตรงเลยนะคะบริษัท Aunitech ค่ะ